ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันอังคารสีชมพูนะฮะแล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับผมฟีรัตนนท์สุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special นะฮะที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิง รวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นะฮะที่ตอนนี้นั้นหลายคนโหวตเข้ามาเยอะมากครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยมีข่าวเด็ดๆแซ่บๆรออยู่แล้วนะฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ไปชมดีกว่านะฮะเรียกว่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะสำหรับค่ายไหทองคำของนายห้างประจักษ์ชัยครับที่ล่าสุดนั้นนะฮะเดินหน้าเส้นทางวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่องครับแถมตอนนี้นะครับก็มีเหล่าคนลูกทุ่งนั้นต่างเข้ามาร่วมงาน ล่าสุดนั้นเป็นคิวของศรสินชัยครับลูกทุ่งหมอลำชื่อดังครับที่มีคิวงานแน่นมากๆเลยทีเดียวครับและก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวก็ดูแลตัวเองนานเกือบ5 ปีอยู่ๆนะครับก็โดนใจค่ายเข้ามาร่วมใช้นามสกุลไหทองคำในที่สุดครับแน่นอนครับว่าการเข้ามาร่วมงานกับค่ายครั้งนี้นะฮะก็พร้อมปล่อยเพลงใหม่ครับที่จะได้ฟังกันเร็วๆนี้พร้อมกับ MV ที่แปลกตาครับโดยทีมข่าวคมบันเทิงของเรานะฮะก็ถามนายห้างต่อครับว่าแม้ว่าโควิดจะผ่านไปแล้วแต่บ้านเรานั้นก็มีเรื่องให้จับตามองโดยเฉพาะเรื่องอนาคตของชาตินั่นเองครับซึ่งนายห้างดังหวังครับว่าคนที่จะเข้ามาบริหารประเทศนั้นนะฮะจะต้องเป็นคนที่ช่วยผลักดันวงการบันเทิงให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองฮะ
ก็เลยต้องทำการบ้านแล้วก็ต่อยอดอยู่เรื่อยๆ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ค่ายผมค่ายเดียวครับทุกค่ายก็ เก่าไปใหม่มาสลับกันเข้ากันออกก็อยู่ที่ว่าใครจะแม่นในร่องของศิลปินเบอร์นั้นใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเป็นการเมืองอีกครับนะก็ยังไม่นิ่งอีกก็เท่ากับว่า ธุรกิจเพลงก็สั่นคลอนไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าไม่รู้ผับจะเปิดถึงปีไหนไม่รู้ว่าเขาจะปราบส่วนไหนในการที่จะดูแลสายบันเทิงใช่ไหมครับก็มีผลกระทบเยอะครับหลังจากนี้ ก็กำลังจะดีขึ้นทีเนี้ยหลังจากนี้แหละครับหลังจากตั้งรัฐบาลใหม่มาเนี้ยน่าจะดีขึ้นครับใช่ครับก็คาดหวังว่ายังไงก็ได้เล็งเห็นอยากให้รัฐบาลใหม่มองเห็นศักยภาพในการท่องเที่ยวในการสร้างงานด้านบันเทิงเพราะว่าคนบันเทิงนี่มีหลากหลายหลายสิบล้านมากทั้งงานเบื้องหลังทั้งงานตัดต่อทั้งงานกราฟิกทั้งงาน เขียนเพลงทั้งโอ้ธุรกิจบันเทิงนี่นะครับเป็นธุรกิจมหาศาลในการท่องเที่ยวด้วยครับ
และในช่วงของคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมาพูดคุยกับพระเอกหนุ่มคนนี้ครับผมกับหนุ่มหล่งลีนั่นเองนะฮะนอกจากซีรีส์ที่กำลังจะถ่ายทำกันแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยเขากำลังฟิตหุ่นนะฮะโอ้โหการฟิตหุ่นของเขานะครับมีแบบไหนบ้างติดตามกับหนุ่มคนนี้ดีกว่านะฮะหล่งลีไปเลยฮะ
อย่าหักโหมไปดีกว่าครับค่อยๆไปค่อยๆไปเราไม่ต้องรีบ เพราะว่า มวยมันไม่ได้ซ้อมวันสองวันแล้วผอมเลยอ่ะมันต้องซ้อมสม่ำเสมอ แต่ว่าถ้าใครอยากลดไวก็แนะนำให้คุมอาหารด้วย ดีกว่า ส่วนหลงก็มีตัวช่วยของหลงก็หลงกินเขาเรียกว่าน้ำ apple cider ที่มันช่วยลดบวมอะไรอย่างเงี้ยก็กินบ้างนะครับผม คือทุกวันนี้หลงกินมากสุดวันละ2 มื้อบางวันก็มื้อเดียว มื้อเย็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเราจะลดน้ำหนักโดยการออกกำลังกายหลงอยากจะให้ทุกคนหาเป้าหมายก่อนว่า เราออกไปเพื่ออะไรขอเป้าหมายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อยากสวยอยากหล่อ หาแบบอย่างหลงเป็นตัวอย่างเนาะหลงซ้อมมวยเนี่ยหลงไม่ได้อยากผอมไม่ได้อยากมีกล้ามหลงแค่อยากเก่งอยากต่อสู้ได้อยากไปแข่งอยากชนะหลงก็เลยมี inspiration ถ้าเราซ้อมน้อยแล้วก็เจ็บตัวมากซ้อมมากก็เจ็บตัวน้อยหนูคิดอย่างนี้ฮะ
และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับพี่ต่ายอรทัยดีกว่าครับล่าสุดเนี่ยบอกเลยว่าพี่ต่ายนั้นเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ไปหลายคนฟังหรือยังฮะถ้ายังไม่ฟังเนี่ยไปฟังกันนะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่ถามพี่ต่ายก็คือเรื่องของธุรกิจนั่นเองครับพี่ต่ายบอกว่าตอนนี้นะฮะธุรกิจรีสอร์ทที่นครนายกนั้นดีมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากครับ
ก่อนอะอยู่กรุงเทพบ่อยถือว่าเป็น center หลักนะคะแต่ว่าตอนนี้พอเรามีรีสอร์ทนาไทยนาตายที่นครนายก ที่นั่นก็คือพยายามที่จะไปเจอทุกคนทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะให้ได้ถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนไม่มีงานจ้างก็จะพยายามประกาศลงเพจนะคะว่าไปเจอกันได้นะคะไปทานเครื่องดื่มไปเช็คอินที่นี่มันก็จะเป็นแบบสไตล์ camping นะคะแบบ เรามีกระโจมให้ได้นอนมีที่นอนมีแอร์มีห้องน้ำส่วนตัวให้เราอนุญาตให้ทุกคนคือนำมาแบบปิ้งย่างเองได้ซึ่งเราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆให้เช่าเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบท้องทุ่งนาด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นอยากให้ทุกคนได้ทำกิจกรรมเตรียมอาหารปิ้งย่างไปเองมันก็จะได้แบบสนุกขึ้นคือเราก็พยายามที่จะดูแลต้นไม้ดอกไม้แล้วก็จัดมุมต่างๆให้ทุกคนได้ไปสัมผัสและถ่ายรูปกันจริงๆ
และก่อนทิ้งท้ายวันนี้นะฮะอย่าลืมนะครับผมในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นั้นนะครับยังสามารถโหวตกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้นะฮะผ่านทาง 4 แพลตฟอร์มหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook นะฮะ SMX รวมถึงทาง LINE Shop ด้วยนั่นเองครับผมอย่าลืมโหวตกันนะฮะก่อนจากกันไปนะฮะขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิลและก็ขอบคุณสตาร์นะฮะครีมแตงโมใช้ดีต้องสตาร์ครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย